สรุปนะครับ สรุปวันนี้นะครับ โอ้โห เราได้วันนี้นะครับ เห็ดด่านเห็ดหล่มนะครับ ดอกสวยๆนะครับ ดูนะครับ นะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันกับทีมงานครูบ้านนาพาหากินนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กลางป่านะครับ กลางป่าใหญ่เลยนะครับ เรามาหาเห็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ ที่เราได้เจอเห็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากวันนี้เราก็จะเจอเห็ดหลายประเภทนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเห็ดนะครับ เห็ดหล่มหรือว่าเห็ดด่านนะมันออกที่ยังไงนะครับ ก็บริเวณป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูเลยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นะครับ นี่ก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้หากินนะครับ อันนี้เราก็พอได้เห็ดมาบ้างแล้วนะครับ นี่ก็เห็ดทั่วไปนะครับ เรามาดูว่านะครับ เห็ดนะครับ เห็ดด่านหรือว่าเห็ดหล่มนะมันออกยังไง โอ้ เรามาดูเลยนะครับ โอ้ พอด โอ้โห ดอก โอ้โห ดอกใหญ่ๆนั่นเลยครับ โอ้โห ครับ ตรงนี้มันออกตรงนั้น <coughs> นี่ก็บริเวณที่มันออกนะครับ จะเห็นได้ว่ามันออกเยอะมากนะครับ โอ้โห นะครับ เห็นได้ว่ามันออกเยอะมากเลยนะครับ มาดูเลยนะครับ ไหนดูซิครับ นี่ถ้าตรงนี้จุดเดียวเนี่ยเราคงเรียกพอกินแล้วนะครับ เนาะ ได้เยอะเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกันเลยนะครับ โอ้ เรามาทำการเก็บเลยนะครับ ดอกสวยๆนะครับ ดอกสวยๆ โอ้ ฟังเลยนะครับ ดอกสวยๆนะครับ เห็ดนะครับ ตัวที่มันเป็นกำลังเพิ่งออกเราจะไม่เอานะครับ ที่เป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นตุ่มนั่นนะครับ เรายังไม่เอานะครับ โอ้ย นะ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่มันเพิ่งออกนะครับ เห็นไหม เนี่ย นี่เราจะเอา แต่นี้เรายังไม่เอานะครับ เรายังไม่เอานะครับ เราเก็บไว้ก่อน เราจะหมายที่ไว้นะครับ อีกสัก 2 วันนะครับ 2 วันเราจะมาเอานะครับ ถ้าไม่มีใครเอาก่อนเนาะ สวยๆนะครับ เห็ดสวยๆนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ ของครูบ้านนาพาหากินนะครับ ดูนะ ดูนะครับ โอ้ นะครับทีแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะครับแต่มันเจอเห็ด นะครับชุดนี้ นะครับเลยก็ต้อง ถ่ายนะครับ สวยๆเลยนะครับดอกสวยๆนะครับ ดอกสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้อง เอานะ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับเสียงนกร้องนะครับ ครูบ้านนาพาหากินก็มาคนเดียวนะครับวันนี้นะครับ ชอบไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ครูบ้านนาด้วยกันแล้วกันนะครับเราจะมีคลิปดีๆเราก็จะมาลงให้ นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับสวยนะครับ สวยนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับแต่ต้นไผ่ต้นเดียวนะครับ ดูนะครับ ถ้าไปซื้อก็ประมาณ50 บาทแล้วนะครับนี่ครับ แต่ที่มัน เพิ่งออกอย่างนี้นะครับ ขาวๆนะครับ เราจะไม่เอานะครับเรายังไม่เอานะครับ อันนี้นะครับ ถ้าในภาษาคือมัน นะครับมันหมดสภาพแล้วนะครับแต่มัน หอมมากนะครับ มันหอมมาก แต่บางคนยังเอาถ้าอย่างนี้นะแต่ผมยังจะไม่เอานะครับแต่ ดูนะครับ วันนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะไป ดูหมายต่อไปนะครับว่าจะมีไหมครับ ที่เราเคยดูไว้นะครับ โอเคนะครับหมายนี้ นะครับก็ได้นี่มันออกเต็มหมดเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับเราเพิ่งออกนะครับ โอเคนะครับหมายนี้เดี๋ยว เราจะไปหมายต่อไปนะครับ เราเดินทางมาอีกหมายนึงแล้วนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ เสียงนกร้องนะครับก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกัน นะครับเราเดินทางมาอีกหมายแล้วนะครับถึงอีกหมายแล้ว นะครับ ก็หมายนี้นะครับ เราเคยหามาก็ออกที่จะออกนะครับ เราเดินทางมาถึงพอดีนะครับ นี่จะหิ้วมา เต็มเลยนะครับ โอ้ออกเหมือนกันนะครับโอ้ ดู โอ้ออก ได้อีกแล้วนะครับได้อีกหมายแล้วนะครับ โอ้โหนะครับไม่รู้โดยรอบจะออกหรือเปล่านะครับแต่เนี่ย นะครับ เพื่อนๆดูสิครับ มันก็จะออกประมาณนี้นะครับ โอ้โหเราจะหาอะไรมาใส่นะครับเนี่ย เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ ผมก็เต็มเดี๋ยว ผมวางของกันนะครับ วางอาวุธก่อน นะครับ ดู เก็บแล้วนะครับเก็บสดๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ สำหรับไม้นี้ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราหาถุงใส่นะครับ นี่นะครับ เก็บสดๆนะครับ สดๆเลยนะครับเห็ดนี้มันก็จะหอมนะครับเอา ใช้ทำอะไรกินได้หลายอย่างนะครับแกงก็ได้ ตำน้ำพริกก็ได้นะครับ นะครับสุดยอดนะครับ ทีมงานครูบ้านนาพาหากินนะครับ หรือยังครับหมายนี้ นะครับ หมายนี้ดูโดยรวมแล้วนะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับหมายนี้ นะครับได้ค้างนะครับ เราก็เดินทางมาถึงนะครับหมายสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้าน นะครับเรามาสรุปกันเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเรามาเห็ดนะครับ วันนี้เรามาเห็ดด่านหรือว่าเห็ดนะครับ เห็ดหล่มนะครับ ก็จะดูด้านหลังเรานะครับโฟกัส นะครับเรามาสรุปกันเลยนะเราได้ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ดูเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปเรายังไงก็นะครับกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับ นะครับครูบ้านนาพาหากินด้วยนะครับเนาะ นะครับเราก็จะมาครับสายทำมาหากินนะครับก็ออกหาเห็ดหาปลา นะครับหารังต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมา ให้พวกนะครับ FC ดูนะครับว่าเราวิธีหายังไงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ บรรยากาศโดยรอบ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเห็ดของเรานะครับ เนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้านะครับมีคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเราก็จะลงมาให้ดูนะครับ ถ้ากดชอบนะครับถ้าชอบคลิปเราก็ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับ ครูวรรณาพากินด้วยนะครับเนาะ นะครับเราก็จะพานะครับพาไปออกทำมาหากินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็เจอกันเพียงแค่นี้นะครับนะ ไว้ในคลิปต่อไปนะครับเรามาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ